กลับมาติดตาม NBT News กันต่อนะช่วงนี้พาไปดูปฏิบัติการของตำรวจชุดสืบของนครบาลที่เขาไปทลายกระบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติชาวไต้หวันเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยเขาแฝงตัวมาเช่าบ้านหรูในประเทศไทยนะใช้บ้านหลังนี้ใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานในการลำเลียงยาเสพติด และพฤติการของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเอายาเสพติดเนี่ยไปซุกอยู่ในเพลารถแล้วก็ส่งไปขายที่ไต้หวันแล้วก็ประเทศที่ 3 ด้วยครับ พลตำรวจเอกชินภัทรสารสินรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินำกำลังลงพื้นที่จับกุมชาวไต้หวัน 6 คนที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งแถวแถวลาดกระบังเนี่ยแล้วก็มีหญิงไทยอีกหนึ่งคนที่เป็นกลุ่มของผู้ต้องหาเนี่ยแล้วก็หลบหนีไปต่างประเทศหลังการติดตามสืบสวนเป็นเวลา 3 เดือนโดยตำรวจได้ยึดของกลางเป็นยาเสพติดจำนวนมากซุกซ่อนอยู่ในเพลารถยนต์เตรียมส่งออกไปต่างประเทศเนี่ย สิ่งที่ยึดมาได้ก็มีแท่งเหล็กเพลากลางรถบรรทุก 17 แท่งเนี่ยภายในเนี่ยถูกซุกซ่อนยาเสพติดเอาไว้นี่ยัดไส้อยู่ข้างในเพลาตรงกลางนี่เลยนะฮะมีไอซ์ 2 กิโลกรัม กัญชา 10 กิโลกรัม ยา 5 29 เม็ดเคตามีน 17 กรัม มีแฮปปี้วอเตอร์ 1 ซอง แล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์ตัดแปลงท่อนเพลา 15 รายการ ผู้ต้องหาตัวการสำคัญชื่อว่านายเซิงเยี่ยนหมิงเป็นหัวหน้าแก๊งไข่หวงหลบหนีเข้าประเทศไทยทางช่องทางธรรมชาติเข้ามาในประเทศไทยปุ๊บก็มาเช่าบ้านหรูในพื้นที่กรุงเทพและชานเมือง โดยยาเสพติดพบว่านำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านของไทยแล้วก็ลำเลียงมาซุกซ่อนในบ้านหลังหนึ่งแถวแถวสมุทรปราการแล้วก็นำยาเสพติดต่างๆทั้งไอซ์ทั้งกัญชาเนี่ยมายัดใส่เพลารถที่บ้านพักย่านกรุงเทพกรีฑาส่งออกไปที่ไต้หวันและประเทศที่ 3 ที่ผ่านมาเนี่ยการปราบปรามยาเสพติดโดยเฉพาะการลำเลียงไอซ์ส่งไปไต้หวันเนี่ยมักพบในหลากหลายรูปแบบนะก่อนหน้านี้ตำรวจว่าไปเจอใส่ไว้ในลู่วิ่งไปใส่ไว้ในแจกันใส่ไว้ในเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็เรียกว่ากลุ่มเหล่านี้นะผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่แต่สุดท้ายไม่รอดฮะฟังเสียงตำรวจกันนะครับ
เป็นที่น่าสังเกตว่า คนไต้หวันเนี่ยหลบหนี เข้ามาในอยู่ประเทศไทยเนี่ยมากพอสมควร แต่แต่ละคนที่มาโดยเฉพาะเที่ยวนี้นะครับ ทั้ง 6 คนเนี่ย มีเป็น หลบหนีหมายจับทางไต้หวันทุกท่านที่เข้ามาเที่ยวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องคงจะต้องมีการดำเนินการ แล้วก็ประสานงานกันต่อไปแล้วคงจะต้องมีการสืบทราบทรัพย์กันด้วยนะครับ ว่าเส้นทางการเงินอยู่ไหนอย่างไร